สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้พี่TIK'Sสิพาพี่น้องมาแต่งอ่าเค้กเม่นเนาะจ้ะมาเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวพี่TIK'Sขอบอกก่อนเนาะจ้ะเนาะเค้กเม่นตัวนี้จะเป็นของลูกค้า ลูกค้าคนนี้แบบว่าเราจะสั่งแต่เค้กเม่นแบบว่าทุกปีค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้จะแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ จะแตกต่างจากปีที่แล้วจ้า อ่าพี่TIK'Sจะใส่เค้กอ่าสองปอนด์เนาะค่ะพี่น้องเนาะตัดครึ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นก็ อ่าตัดด้านข้างเค้กออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะตกแต่ง แต่ว่าลูกค้าบอกพี่TIK'Sว่าบ่ให้พี่TIK'Sอ่าตัดเค้กออกหลายเพิ่นจะบ่ได้กินหลายเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ <laughs> พี่TIK'Sก็เลยได้แต่งได้นิดเดียวเนาะค่ะเนาะแบบว่า มันอาจจะโตใหญ่หรือโตยาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพี่TIK'Sบ่ได้ตัดท้ายมันออก โดยปกติแล้วคือว่าพี่TIK'Sต้องตัดท้ายให้มันเป็นมนๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะมนกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่ใส่บัตเตอร์ครีมจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่TIK'Sตัดท้ายมันออกก็คือว่าเค้กมันจะเหลือน้อยนะพี่น้อง คือเพิ่นเพิ่นอยากได้เค้ก เนื้อเค้กให้มันหลายๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะได้ได้กินหลายเพิ่นว่า แต่ว่าปีนี้เราจะสั่งเป็นพิเศอ่าแบบว่าแตกต่างจากปีที่แล้วก็คือว่าเปลี่ยนให้เค้กมันอ้วนแหน่จักหน่อยเลาว่าจั่งซี้ค่ะแล้วก็เพิ่มสีชมพูให้เพิ่มสีขนให้มันเป็นแบบว่าสีเข้มเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมักแต่เค้กตุ่นเลาเด้ค่ะเป็นเค้กเม่นเออเค้กเม่นพี่TIK'Sเว้าผิดเลาสิมักแต่เค้กเม่น <laughs> เพราะว่าเค้กน่ะถ้าเกิดพี่TIK'Sตัดออกหลายพี่TIK'Sก็ขายราคาเก่าค่ะพี่น้อง ตัดออกน้อยก็ราคาเก่านะเลาก็เลยว่าอย่าตัดออกของฉันหลายเด้อบ่ให้แต่งหลายเลาว่า พี่TIK'Sก็เลยแบบว่าจ่งด้านหลังไว้หลายๆจักหน่อยค่ะพี่น้องแต่งเฉพาะด้านหน้าให้มันเป็นแหลมๆก็พอเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ลงบัตเตอร์ครีมค่ะพี่น้อง ลูกค้าคนนี้เลาจะสั่งทุกปีค่ะพี่น้องเพิ่นสั่งนำพี่TIK'Sหลายปีแล้วเดะค่ะพี่น้องหลายกว่าห้าปีแล้วเดะเพียงเพียงแต่ว่าแต่กี้สมัยแต่กี้น่ะพี่TIK'Sบ่ได้สนใจไงค่ะพี่น้องบ่ได้เอ่อสนใจว่าพี่TIK'Sสิมาอ่าทำเค้กโชว์ให้พี่น้องเบิ่งอิหยังประมาณซี้ก็เลยบ่ได้สนใจถ่ายรูปถ่ายถ่ายหยังไว้เนาะค่ะเนาะ เค้กงามๆก็มีหลายหลายเดะค่ะแต่ว่าบ่ได้สนใจ หัวก็มาสนใจว่างั้น <laughs> พี่TIK'Sจะเริ่มเฮ็ดวิดีโอนี่ค่ะค่อยได้ถ่ายรูปไว้ หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'Sจะสเปรย์สีดำค่ะพี่น้องสเปรย์สีดำแล้วหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็เอาสปาตูล่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเกลี่ย อันนี้ก็จะเป็นการผสมสีอีกแบบนึงค่ะพี่น้องอ่าแบบว่าเป็นการผสมสีแบบสอ่าสไตล์ง่ายๆของพี่TIK'Sเองเนาะค่ะเนาะ โดยที่พี่TIK'Sบ่ได้ผสมสีข้างนอกนะคะเนาะผสมสีในตัวเลยค่ะสเปรย์สีด้านบนหลังจากนั้นก็เอาแบบว่าสปาตูล่ามาเกลี่ยแล้วมันมันจะกลายเป็นสีเทาเองนะคะพี่น้องออกเป็นสีแบบว่าไปออกเทาๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ทำให้มันเข้มจ้ะ หมายถึงว่าทำเป็นคือแบบเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นสีหนังมันนะคะพี่น้อง ลูกค้าอยู่นี่แปลกๆเด้ค่ะพี่น้องแบบว่าบางคนก็สั่งแบบ อ่าเฮ็ดให้ สั่งเฮ็ดเค้กวันเกิดแบบเฮ็ดให้ผู้ร้ายที่สุดก็มีค่ะพี่น้องเฮ็ดให้แบบว่าเป็นเละๆเอียงๆเด้อห้ามปาดเนื้อเค้กให้มันงามอิหยังประมาณจั่งซี้นะคะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าก็เซอร์ไพรส์ลูกนะคล้ายๆว่าเค้กกับผู้ร้ายอิหยังไปจั่งซี้นะจ๊ะเขาเจ้ามักแกล้งนะเขาเจ้ามักแกล้งกันจ้ะ หลังจากนั้นเนาะจ้ะพี่TIK'Sก็ใส่อ่าพลาสติกจ้ะพี่น้องมันเป็นพลาสติกแข็งเนาะค่ะเนาะ แข็งค่อนเอออ่อนค่อนข้างแข็งจักหน่อยค่ะพี่น้องพี่TIK'Sก็มาเกลี่ยเกลี่ยให้มันเรียบว่าเรียบๆให้เนื้อเรียบๆเพราะว่าถ้าเกิดพี่TIK'Sใส่อ่าอ่า scraper น่ะมันมันมันแบบว่ามันจะโกบมือบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่า scraper มันตรงเนาะจ้ะเนาะ แบบมันบ่โค้งหลังจากนั้นพี่TIK'Sก็ใส่สีชมพูค่ะพี่น้องเนาะ บีบไปเลยค่ะอันนี้พี่TIK'Sบีบเป็นขนจ้าบีบเป็นขนมัน หัวทิปเนาะจ้าพี่TIK'Sจะใส่เบอร์สิบค่ะพี่น้องเบอร์สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ จ้า เพราะว่าหัวทิปรุ่นนี้มันจะหูใหญ่หูใหญ่ในจักหน่อยจ้าพี่น้อง การบีบแบบนี้เนาะจ้ะนะก็คือว่าทำให้ปวดแขนอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> บีบไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะจนรอบอ่าตัวเม่นค่ะพี่น้อง แบบพี่น้องก็ว่าเอ้าเม่นหยังคือสีชมพูกับเพิ่นอยากได้สีชมพูเนาะค่ะเนาะเป็นเม่นการ์ตูน <laughs> ก็คือว่าบ่ได้อิงตามธรรมชาตินะคะพี่น้องแค่เลียนแบบ เป็นสไตล์การ์ตูนซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่จินตนาการเฮาสิทำไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้ะ ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยคือว่ามันก็บ่ได้อ่าเจาะจงเนาะค่ะว่าต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะคือว่าแล้วแต่ไอเดียพี่น้องจะทำไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่ติ๊กจะโชว์ภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะแบบว่าภาพอ่าปีที่แล้วนี่จ้าอันนี้ตัวนี้จะเป็นปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะข้างอ่าซ้ายมือ ปีนี้เราขอแตกต่างจ้ะคือว่าปีนี้ต้องเป็นอ้วนอ้วนแล้วก็คือว่าต้องมันโตอ้วนโตใหญ่กว่าตัวปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็สีเข้มกว่าปีที่แล้วจ้า เรามักแต่โตแบบว่าเรามักอ่าเม่นนะคะพี่น้องเราสั่งทุกปี จ้าหลังจากที่พี่ติ๊กอ่า ทำขนเสร็จแล้วค่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็มาทำตาจ้าพี่น้องตาน้อยๆก็ทำดังค่ะพี่น้องง่ายๆค่ะ <laughs> พี่ติ๊กมื้อนี้พี่ติ๊กพาทำอ่าเค้กอ่าง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ทำหูนะจ้าง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ลูกค้าคนนี้เราก็มักแต่แบบเก่าเด้จ้าเราเราบ่เอาแบบใหม่ขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอพี่ติ๊ก